เรื่องต่อไปครับจะไปคุยกับพนักงานตรวจสอบบัญชีฮะที่ทำพริกลาบสำเร็จรูปขายครับและขายดีมากๆมีทั้งคนไทยนะฮะคนเกาหลีคนอเมริกาและคนออสเตรเลียสั่งซื้อ นี่เลยครับพริกลาบเขียงหลวงที่คั่วเองด้วยกระทะฝีมือของพี่อ๋อยหรือคุณองอาจอินทเคหะชาวตำบลสันกลางอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เจ้าของแบรนด์พริกลาบเขียงหลวงที่เป็นคนคิดค้นสูตรพริกลาบเมืองเชียงใหม่ดั้งเดิมและสูตรพริกลาบสูตรเมืองแพร่โบราณแค่ฉีกซองพริกลาบเทใส่บนเนื้อเหยาะน้ำปลาคลุกเคล้าเติมผงชูรสนิดหน่อยก็ทานได้เลยขายดีมากทำสัปดาห์ละ10 กิโลยังไม่พอเรามาคุยกับพี่อ๋อยกันเลยครับ สวัสดีครับพี่อ๋อยครับเริ่มทำพริกลาบขายเป็นอาชีพเสริมได้ยังไงครับ
เกิดไอเดียว่าเอ๊ะทำไมเรายังไม่มาทำลาบเองบ้างครับก็เลยไปค้นหาสูตรลาบจากปู่ย่าตายายนะครับไปเจอแล้วก็มาทำพริกลาบส่งขายตามตลาดนะครับปรากฏว่ามันเกิดมีคนสั่งซื้อมากขึ้นเลยเริ่มผลิตมาได้3 ปีครับประมาณนี้
พริกลาบสูตรเชียงใหม่เป็นสูตรเดียวกับที่ใช้ทำถวายเจ้าเมืองเชียงใหม่ที่ผ่านมา ในสูตรเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
สำหรับสูตรพริกลาบเชียงใหม่ครับมีส่วนผสมของเครื่องเทศ 17 อย่างนะครับมีเดือยไก่อบเชยบวยกักลูกกระวานใบกระวานก้านปูพริกไทยดำลูกผักชีพิลาเทียนตาตั๊กแตนเทียนข้าวเปียกเม็ดมะแขวนนะครับแล้วก็พริกหอมนะครับแล้วก็เทียนปอกหอมดีปีดอกจันลูกจันเทศนะครับ
ความพิเศษของพริกลาบปรุงสำเร็จของพี่อ๋อยเนี่ยอยู่ที่อะไรครับ
ให้เครื่องเทศมันครบ 17 อย่างไม่ลดต้นทุนไม่ลดสูตรอะไรครับมันจะเกิดความหอมถึงแม้เรายังไม่ปรุงเราถือไปเฉยๆเนี่ยเป็นซองก็จะมีกลิ่นหอมหวนอยู่ในซองเลยครับ
ทราบมาว่าเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับพริกลาบเขียงหลวงของพี่อ๋อยเนี่ยขายดีมากเป็นเพราะอะไรครับ
เพราะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยคนชาวเหนือเราเนี่ยครับเขาจะมีความเชื่อถือว่าผู้ใดได้กินลาบจะเกิดโชคลาภเป็นคล้ายๆว่าเป็นตำนานมาในโบราณเลยครับว่าถ้าได้กินลาบปีนี้โอ้จะได้โชคดีมีโชคลาภ
พี่อ๋อยเคยได้รางวัลจากการแข่งขันทำลาบใช่ไหมครับ
ก็แข่งมาประมาณได้3 ปีนะครับในการรับรางวัลมา <laughs> ช่วยรางวัล ครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ครับมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเพราะมันทีมที่เขาแข่งมันเยอะนะครับ
พริกลาบเขียงหลวงของพี่อ๋อยขายยังไงครับ
อันนี้เป็นสูตรเชียงใหม่นะครับอันนี้แผงละ70 บาทนะครับแผง20 ซอง
อ๋อพริกลาบขายเป็นแผงนะครับแผงละ70 บาทแผงหนึ่งมี20 ซองสัปดาห์หนึ่งขายได้ประมาณ100 แผง ทราบมาว่ามีคนต่างชาติติดใจพริกลาบของพี่อ๋อยด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ครับมีคนต่างชาติก็มีของอเมริกาแล้วก็ออสเตรเลียแล้วก็วันนี้ก็จะไปส่งให้คนเกาหลี
คนต่างชาติมาค้นพบพริกลาบของพี่อ๋อยได้ยังไงครับ
ถ้าต่างชาตินี้ส่วนมากจะเป็นแฟนคนไทยนะครับแฟนคนไทยเขาทำให้ฝรั่งกินถ้าฝรั่งติดใจโอ้ทำไมหอมจังเนี่ย
ใครที่สนใจนะครับอยากทานพริกลาบเชียงใหม่พริกลาบแพร่โบราณครับก็สามารถติดต่อได้กับพี่อ๋อยนะครับตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ แซ่บกว่าลาบหมูลาบเป็ด ก็คนเด็ดๆอย่างเฮานี่แหละ จ้า เช่นเคยครับผมช่วงท้ายรายการของเราครับขอมอบ gift set ผลิตภัณฑ์ฮีโร่ให้กับกระดังงาโฮมสเตย์แหล่งเรียนรู้เชิงนิเวศเกษตรพอเพียงจังหวัดปทุมธานีไว้ใช้กันเลยครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมกับรายการทำดีรวยได้นะครับกับผมกันนภัทรเช่นเคยทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ 8:15 เป็นต้นไปวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ